บัดนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ที่ข้าพเจ้านิตยา ถึงเจ้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasarīradiṭṭhiṃ.
เอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยมหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายยุตตะคุณโยคาวสัพพวัตตังอสุมิตยัมปิปิตเทวะยถาติทันเตเอกังวินาตทิตเรสมสัมภเวนะโลเกตัปปตาจิจติเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอภิทุทัสสะทังวิญญูวิปันทิตชเนหิวิชนิรูปังโลกัมมิเกหิจิกทันจุปาลปนียังเกสันติสุตุ วิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวชนะตายสิวิสิตัมปิสมุปัสตังมนสิสุทธปัสสะทฐานัง มุญญติกานะ มัสมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสารนังคตานังปูชารังยิสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานุสัจจิกิริยัง นิปนิสัยทังสัมมากิเลสมรโสทานสิริยาชสาธุยะถากุสเล อุปเสวนียังปาเนจาปิสารนังขมณียเมวะตัสมาอิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ นัตติที่วังขณเนสุนนะสมานาโภเชมจาปิสสตังสุปสานุจิตตาตถานุปาริยจริยาจะ วาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหติโยเจทะ ธัมมวินยัมมิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโขชังกโสปนิสย สยายะยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาภกโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมานะสปาสาวินิโมชยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังเสรสานามามิโลกัสนาทังจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตตุ ทัสเสสิโลกัสสังวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทารสทารีสาทาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหปทานัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสัพพันตรายาจวีนาสเมตุสัตตัมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสปะโภปกิเลสเชตา สันตสยังสันตินิโยชโก ตสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมเสรติสิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธเสรติติโนนะโมมาตยารัตถสรัตนตยสสาธุกัง นะโมมุกาติตัสสะตัสสะวัตตยัสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพตา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัพพิปัญจมัตเตภิกขุสเตสัพเพเหวะ อรหันเตทัสสิจโลกธาตุเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังสัสนายภิกขุสังฆัญจตโกจตุนังสุตาวาสกายกานังเทวานังเอตตาโหเสยังโกภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตภิกขุสเตสัพเพเหวะอรหันเตทัสสิจโลกธาตุเทวตา เยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจคาถาภาสยมาติตโคตาเทวตาสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมันทิตังวาปาหัง ภาษาเนยภาษานิตังวาปาหังสัมมินเจยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรย อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุราหังโสตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหังสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคตมอิมังธรรมสมยังคติตาเยวะวราชิตสังคันเตตโกปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตาตภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะทังสุสามิติวเนตานิภะ เมตวะอินทิยานิราคันติปันทิตาติ อัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปริทังอินทคีลัง โมหะจัมเลชาเตจรันติสุทานิมราจักุมตาสุทันตสุสูนาคาเตตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตหมิสันติอบายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริโปเรสันติเดตโกภควาภิกขุอามันเตสเยปุเยนะภิกขเวทัสสิจโรกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุมติตมัตตานังรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เมตตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสุยถาปิมายังเอตาระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัตตานังรันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเมตตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิมายังเอตาระยาจิติสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิติตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสนาตสาธุกังมนสิกโรตภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาอิตทโวจา สิโลกกุณปัสสามิยตุกุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปอิตตาสมาอิตาปุถุสีหาวสันลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนทาตมนัสสาสุทังวิปัสสนนานาวิลาภิโยปัญจสเตตวามเนกปิโรวัตเวตโตมันติสัทธาสังเกสาเนเตเทกายาภิกันตา เตวิชานาทวิภวติจาตัปปมัคคลังสุตวะพุทธัสสะสะนังเตสัมปาตุระหุยนังอมนุสานัทัสนังอเปเกสัตมัทธคุง สหสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาหุตันจะสัพพัง อภิญญายาวะกิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเมระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวโยหังกิตยิสามิทิราเอนุปุปโสสัตตสาสาวยคาภุมา คาปิรวัตวาทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัสหัสสาหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนิมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนิมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เอเจเตโสลัสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนิมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสทายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนิมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง คุมพิโรราชคายโกเวปุลละสันนิเวสนังปิญโยนังสัตตสหสังยคานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชคายโกโสภาคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตระโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง มุรมติสังฆตระโตทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตนังติสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันธนมานาอัฏฐังสุเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจันิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทสกินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทอุปมัญโยตเทวโสโตจมาตานิจิตเสโนสุพันธโพนโรราชาชโนสโก อาภูปัญจสิโขเจวติมพโลสุริยวาชสาเอเตชัญเยจราชาโนคันธปาสาราชุพิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคุณาภาสานาคาเวสาลาสหตาชการัมภรสตรังโกปายคาสายาติปิยามุนาทัตระถาชากุณาคายสสิโนเวราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติวนัง เยนะคราเจสาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสินุสาภูเวหายสาเทวนามัชปตาจิตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภัยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุโตสันหาหิวาจาหิปายันตานาคาสุปันนา สรณมกังสุพุทธังชิตาชิระหันเทนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาสุนาทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุติสาจสตันจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนอิตวาพนิงเสนังลาอุปัตตมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภุคูนังสัมมิติวนัง อาโปสเทวาปฐวีสเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเตยสสาสาเมตตากรุณาคายตาคูเทวายสสิโนตเสเตทัสตากายา สัพเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตยุวันโตยสสิโนโมทวานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนัง เวตุสเทวาสาลีจัสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคูมันทวลากา วสุนวาโสเสโตสักโกปะคะปุเรนทโตทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะริตกาจโรชาจอุมาอุปปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจาเนชกา สุเลยมุจิราคูอาคูวาโสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง สมานามหาสมานามันุสามานุสุตมาคิตาปตุสิกาคูอาคูมโนปตุสิกาทาคูระโยเทวายเจโรตวาสิโนปารคามหาปารคาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสหากายาสัพเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสันมิติวนัง สุกากรุมหารุณาคูเวชนะสาสาวโทตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สถามตาหารักชามิสกากิยสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนัง เคมิยาติสิตายามาคตกาเจยสสิโนสัมพิตกาลามาเสทาโชตินามาจาอาสวานิมันนรติโนโคทาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนังสเทเตเทนิกายสัพเพนานัตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมังคีนังโอคตินมนาสวัง ทักเขโลคตรังนาคังจันทังสิตาติตังสุภมาปรมัตโตสปตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคสัมมิติวนัง สาสพัมพโนกานังมหาพมาภิติตติปุปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสสโสทเสติสราคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตตสพเพภิกันเตสินเตเทเวสพัมมุเกมาลเสนาภิกามิปัสสกังหัสสมันทิยังมีตคันถาบันทถาราเคนะพันธมัตุโอสมันตาปริวาเรธรรมาโวมุนจิตโกจินัง อิติตถมหาเสโนคันเสนาเปสลิปานินาตระมาหัจจสรังกตวานเประวาเวทาภาวสโกเมโกตนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจทาวติสังตุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายังวกิตวานจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสังสเนระเตมานะเสนาภิกันตเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาคนัง วิตราคีปากามุเนสังโลมาปิชยุงสัพเพวิจิตสังกามาภยาภูตายิสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสังกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาสภานานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังอิตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพสกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิติโตสภาหิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังวาตาปิตุปัฏฐานัง พุทธทานัสสังโฆนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังโฆ อนวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปาลาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมเสตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสจะสตา สามนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจาริยสตานะทัสสนัง นิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะ พุทธัสสโลกธัมเมจิตังยัสสนกัมปติ โสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานิสัพพะธัมมปราชิตา สัพพะทโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวังลังวังสักคีสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอภิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสัพยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาติกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสติงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาทัสตังกัสสถาสุตานิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุปตัสสะสาวกายเตสุตินานิมหาภาลานิธัมปิสังเกรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาเนนะกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตา อมตังวิชายนัตตามุตานิพุติงหุญชมานาอิธัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนัตถิ สัมภวังวิรัตจิตานิติเกโหสมิงเตขีนปีชาวิรุณฉันทานิปันติเตราเอตายัมปฏิโป อิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสัพโพสัสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทโปนมาโรสาพรหมนาชิตังอัปปชิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภะคะวตาชานุตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุเมมาอนุสเวนะมา ปรัมมะปรายมา อิติกิรายมาปิตกสัมปทานเนนะมาตกเหตุมานยคะเหนะมากา รปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชามะขันติยามาภพรูปตายมา สมโนโนคารยธาตุเมเหอัตนาวชานยาถายเมตัมมากุศลายเมตัมมาสาวจายเมตัมมาวิญญูหราหิตายเมตัมมาสมตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายสังวัตตันเตตตุเมเหปัชชาเหยาถายธาตุเมอัตนาวชานยาถายเมตัมมากุศลายเมตัมมาโนชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตตันเตตตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมะปมายังชรูปนีตัสสนสันติตานัยตังพยังมรเนเปกมาโนปุญญานิขยิราตสขาวหานิอุปเนยติวิ ชีวิตมะปมายังชรูปนีตัสสนสันติตานัยตังพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปัจเยสติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายะ อุทเจตสาตังตัสสเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมเวรกติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโส ธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัสสติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเข เอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาบทที่สิบหก บทสวดอุปันนกชาดก อปานกทานเมเกสุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะปันกังปะหุเวสารนังยันติปปตานิวนานิสาอารามโรคเจตยานิ มนุสาภยตชิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมสัพพทุกขาปมุจติโย จะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทัง ทุกขัสสะจติกมังอริยันจาทังทุกขังทุกขุ ขัสสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมสัพพทุกขาปมุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนันวาคะเมยนะปะฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจานะคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังสังกุปังตังวิธามนุปโยเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาทัปปิงอโหรตะมตันติตังตังเวภเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชรังนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจักต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาปริสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับ ผลของกรรมนี้สืบไป เอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาโยชนคาถา ทุกขปัตตาสนิทุกขาภยปัตตาสนิพยาโสกปัตตาสนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาสวัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิอาทานังทัทันตุสัทธายสีโลราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุอาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพุทธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวด เทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามุเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิหเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราชมัจจานวกาสภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคมาติสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิสเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลติสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนมุติงสัมมา สัมปาปุปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเสเอปุญญสิทานิกตัสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนตุสัตตานันปะปมาหกาเยปิยาคุโนวันตาจะมยังมาตาปิตาทโย ทิฏฐามาจาปยติถาวานเยมัชฌตุเวริโนสุตตติทันติโลกัสมิเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุโลกาลังสังสรันตาภวะภเวยตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติเทวาเทสังนิเวทยุง มยาทินานุปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาวันตุเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปะโคตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่และ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ถ้าสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญในรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ